สวัสดีแฟนบอลไทยทุกคนนะครับผมแอดท็อปชอบบอล EP นี้เนี่ยจะมาพูดคุยถึงพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยและสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับหลังจากที่เจชนาธิปเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการคุยนอกสนามของพี่ปูเป้ในช่องฟุตบอล108นะครับใน EP นี้เนี่ยก็เป็นการนั่งสัมภาษณ์พูดคุยกันแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพี่เจเนี่ยก็มีน้ำตาออกมา รวมถึงเขาเนี่ยก็ได้ปลดปล่อยเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างที่ย้ายไปอยู่คาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับช็อตที่ทำให้เมสซี่เจเนี่ยมีน้ำตาเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่หลังจากที่เขาเนี่ยเคยคิดนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้คาวาซากิฟรอนตาเล่พลาดแชมป์ในปีนี้นะครับหลังจากที่ได้รองแชมป์เนี่ยเมสซี่เจเนี่ยก็ได้ถามโค้ชนะครับบอกว่าแพ้เพราะตนหรือเปล่านะครับซึ่งโค้ชโอนิกิก็บอกว่าไม่ใช่แพ้ก็คือแพ้ด้วยกันไม่เกี่ยวกับชนาธิปเลยเพราะว่าชนาธิปเนี่ยก็มีความคิดที่จะบอกว่าเขาก็รู้สึกผิดที่ทีมไม่ได้แชมป์เขาคิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวเขาเองด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งก็คือทีมเนี่ยก็ซื้อเข้ามาแพงเลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องทำได้ดีกว่านี้นะครับก็เป็นความรู้สึกที่เขาเนี่ยได้ปลดปล่อยออกมาในรายการ คุยนอกสนามของพี่ปูเป้นะครับเชื่อได้เลยว่าปัจจัยหลักที่ฟอร์มของชนาธิปยังไม่มาเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งคือเรื่องของการบาดเจ็บเรื้อรังแล้วก็ส่วนสำคัญเนี่ยเรื่องของความเกรงใจที่เป็นนิสัยที่ติดตัวของชนาธิปเองมาโดยตลอดนะครับรวมไปถึงการที่ต้องปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆนะครับเราเข้ามาเนี่ยก็ยังเป็นแบบหน้าใหม่ยังไม่ใช่ซีเนียร์นะเรื่องของความเกรงใจโอเคมันมีอยู่แล้วละครับแล้วก็เรื่องของเทคนิคต่างๆที่ซึ่งคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยก็จะแตกต่างจากซัปโปโรพอสมควรนะครับก็เชื่อได้เลยนะครับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเมสซี่เจเนี่ยน่าจะเล่นได้อย่างผ่อนคลายแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะว่าเจเนี่ยก็มีความสามารถอยู่แล้วคือไม่ต้องพิสูจน์อะไรนะครับทุกคนเห็นมาหมดแล้วแต่แค่ว่าเรื่องของการปรับตัวการย้ายทีมเนี่ยอาจจะมีผลในช่วงแรกๆที่เขาเนี่ยย้ายไปนะครับต้องบอกว่าพี่เจเนี่ยก็คือเป็นไอดอลเป็นต้นแบบนักกีฬาที่ดีของน้องๆในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่เขาเนี่ยได้เล่นทั้งในลีกไทยลีกเจลีกเนี่ยเชื่อได้เลยนะครับว่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับน้องๆเยาวชนไทยต่อไปและก็ขอเป็นกำลังใจให้ชนาธิปนะครับที่คลายความกดดันแล้วก็ มีฟอร์มการเล่นที่ดีต่อไปนะครับแอดท็อปก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับปีหน้าเนี่ยได้เล่นที่ดีขึ้นแล้วก็ขอให้มีโอกาสคว้าแชมป์เจลีกอย่างกับที่เขาตั้งใจไว้นะครับวันนี้ก็มาพูดคุยประมาณนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม